เรียกได้ว่าอาการหนักขึ้นเลยนะครับเมื่อวานนี้สำหรับคุณณวัฒน์นะฮะน่าเป็นห่วงเลยทีเดียวเพราะว่าเชื้อที่ลงปอดยังลุกลามนะครับแล้วก็ใช้ออกซิเจนความดันสูงตลอดเวลาต้องรักษาด้วยการให้พลาสมานะครับ ซึ่งคุณณวัฒน์ต้องนอนคว่ำเอาไว้ตลอดเวลาคำนี้เราได้ยินบ่อยๆครับคุณผู้ชมคุณอภิยาตั้งแต่ตอนที่น้าค่อมติดเชื้อโควิดลงปอดถามว่าถ้าอาการหนักเนี่ยทำไมถึงต้องนอนคว่ำ
ค่ะ
โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก็ให้ข้อมูลนะครับว่าการนอนคว่ำจะช่วยให้เนื้อปอดส่วนหลังที่ถูกหัวใจกดเนี่ยขยายได้ดีขึ้นถ้าปอดยืดหยุ่นการแลกเปลี่ยนแก๊สของปอดก็จะดีขึ้นแล้วก็ยังระบายเสมหะได้ดีด้วยครับ ที่สำคัญจะช่วยลดการอักเสบจากการใช้เครื่องช่วยหายใจเอาไว้ได้ด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าเคสคุณณวัฒน์เนี่ยอาการหนักอย่างรวดเร็วเพราะว่าเป็นสายพันธุ์เดลต้านะครับสายพันธุ์อินเดียแล้วก็ตัวพิธีกรคนดังเองเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนด้วยเพราะรอวัคซีนทางเลือกอยู่ครับ คุณณวัฒน์ติดเชื้อตั้งแต่วันที่ 24 มิถุนายนนะครับตอนนี้รักษาตัวมาได้อาทิตย์กว่าแล้วและอาการดูจะแย่ลงเรื่อยๆซึ่งคล้ายกับเคสของน้าค่อมตรงที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเหมือนกันครับจนตอนนั้นคนดังก็โพสต์ตั้งคำถามว่าถ้าประเทศเราได้วัคซีนอย่างทั่วถึงและก็เร็วกว่านี้ประเทศเรามีตัวเลือกวัคซีนให้ประชาชนมากกว่านี้ถ้าประเทศเราเห็นความเป็นอยู่ของมนุษย์มากกว่านี้หลายๆความสูญเสียคงไม่เกิดขึ้นครับ นอกจากนี้ยังมีหมอลำดาวรุ่งอีกที่แม่ยกเยอะมากเลยนะฮะหมูหยองหรือว่าเต้าหยองระเบียบวาทศิลป์แล้วก็คุณพ่อก็คือติดโควิด
ค่ะ
-19 เหมือนกันนะครับตอนนี้รักษาตัวที่โรงพยาบาลขอนแก่นรามจังหวัดขอนแก่นซึ่งต้องบอกทางคณะระเบียบวาทศิลป์เนี่ยเขามีการจัดทีมงานไปฉีดวัคซีนโควิด -19 เรื่อยๆนะครับแต่ว่าน้องเต้าหยองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ฉีดเพราะว่าติด
ค่ะ อายุไม่ถึง
อายุไม่ถึงด้วย
ส่วนคุณพ่อก็รอคิวอยู่ยังไม่ได้ฉีดเหมือนกัน
คิวงานเยอะส่วนอีกคนนึงคนนี้นะคุณอูสมิธก็บอกว่าตัวเองติดเชื้อโควิด
ค่ะ
-19 พร้อมกับแจงไทม์ไลน์แล้วด้วยนะครับมีตารางที่ไปบ้านอยุธยาศาลาบางปะอินที่เวลาดันไปตรงกับคุณแมทภีรนีย์ด้วยซึ่งคุณแมทได้ออกมาโพสต์เช่นกันนะฮะว่าตนได้พบเพื่อนที่เป็นโควิด -19 เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมล่าสุดผลตรวจออกแล้วไม่พบเชื้อนะครับแต่ว่าเธอจะกักตัวทันทีเป็นเวลา 14 วันเพราะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงครับ
มีแคมป์คนงานนะคะก่อสร้าง
ใครที่ยังไหวก็ช่วยกันไปนะครับพาไปดูบ้านของคุณเวไทเทเนียมแล้วก็คุณนานาที่นำข้าวกล่องกว่า 100 กล่องไปมอบให้กับไซต์งานละแวกบ้านนะครับบอกเลยว่าเห็นใจเพราะว่าทุกคนต้องโดนกักตัวและยังไม่มีรายได้เลี้ยงปากท้องช่วยอะไรได้บ้างก็ช่วยครับ ส่วนดาราที่เป็นจิตอาสาที่ลงแรงลงพื้นที่ช่วงนี้มีเรื่องเล่าปวดใจเหมือนกันนะก็สะท้อนถึงสถานการณ์มาบอกต่อกันเยอะเลยอย่างคุณบุ๋มปนัดดาตั้งคำถามถึงภาครัฐถึงมาตรการ Home Isolation หรือว่าการกักตัวที่บ้านคุณหมูบอกว่าถ้าใครป่วยแล้วรักษาตัวเองอยู่บ้านก็ควรมีการเยียวยาควบคู่ทันทีครับเช่นการส่งข้าวส่งน้ำรวมถึงการแก้ปัญหาที่คนป่วยคนหนึ่งแต่กลับแพร่เชื้อให้ติดกันทั้งบ้านแล้วก็ยังเล่าว่าวันก่อนเนี่ยมีผู้เสียชีวิตคาโทรศัพท์นะครับเพราะว่าเข้าไม่ถึงการรักษาอีกแล้วนะฮะ
ค่ะ อีกแล้วนะคะ อืม ค่ะ
ทำให้พิธีกรคนดังรู้สึกแย่เพราะว่าไม่สามารถช่วยเหลือได้ทันท่วงทีครับ